อ่าสวัสดีครับเอ็กครับนี่ วันนี้มาดู อ่ากำแพงร้าวนะครับเรามาแก้ไขกัน อ่าตอนนี้ พี่ช่างเขาก็สกัด ปูนเก่าออกก่อนนะครับ สกัดปูนเก่าแล้วก็ทำความสะอาดหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วอันเนี้ยจริงๆต้องมีสนิมก่อนนะ จะมีสนิมอย่างนี้เนี่ย
อ่า อ่าเนี่ยมีสนิม
มันแต่เป็นเป็นอ่ามันเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ ที่ทำให้ปูนมันลั่นออกมาได้
อ่าเป็นเหตุนะครับ
นี่ แล้วเราก็ต้องใช้ใช้แปรงลวดอะไรถูสนิมพวกนี้ออก
เหล็กข้างใน อืม
เสร็จแล้วก็ทายากันสนิม นะ
อ่า
แล้วเราก็ฉาบเข้าไป
อ่าเอาตามหลักการเลยนะครับ
ท่านี้ตามหลักการครับ
ตามหลักการเลย นี่
นี่เราก็
ก็
แต่ว่าเราถ้าเป็นโครงสร้างใหญ่ๆทำอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเพราะว่าหนึ่งถ้าตึกสูงหรือมันอะไรใหญ่เงี้ยไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวตึกถล่มเพราะอะไรไหมมันจะหมดแล้วเสามันจะหมดเลยเนี่ย
เคาะออกให้หมด อืมอืม อ๋อโครงสร้างใหญ่ๆทำไม่ได้
ครับต้อง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าอ่าไม่ได้
อันนี้ก็
ต้องมีต้องมีคานต้องมีแบบมารับมีอะไรมารับ
อ่า อันนี้แก้ไขแบบ
ครับ
diy
ครับผมอันนี้แก้ไขอันนี้เป็นเสารั้วไม่มีโครงสร้างอะไร
อ่า อ่าอันนี้คือเสารั้วบ้านนะครับ เสารั้วบ้านไม่ได้รับแรงอะไรมากมายนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เลย
เราก็สามารถกระเทาะได้เลย
นี่ กระเทาะได้เลย
แล้วเราก็น้ำยา
แล้วก็
กัดสนิมมาเอาใส่หินเจียหรือแปรงลวกได้ถู
อ่า
แล้วก็ทาน้ำยากันสนิม
อ่ากันสนิมซะหน่อย
อ่านี่คือตามหลักการใช่ที่นี่คือตามหลักการ
อ่า
ครับผมถ้าบางคนไม่ใช้แปรงลวดถูก็น้ำยากัดสนิมทาทามันก็กัดสนิมออกมา
อ่า
ครับผม เนี่ยพอเราเรากัดสนิมเราแล้วเราก็เอาน้ำรด
อ๋อ อ่า
น้ำ
อ่า
เพื่อให้ปูนใหม่ปูนเก่ามันจับกันหน่อย
อ่าเอาน้ำพรมๆหน่อยน้ำสาดๆหน่อย
ครับ ครับผม เราก็จะการเอาปูน ถ้าเป็นถ้ามันยาวที่ยาวเนี่ยเราก็จับถ้าเรามีเวลาเราก็จับเสียมก่อนหนึ่งวันแต่ถ้าไม่มีเวลาเราก็เอาสามเหลี่ยมทาบแล้วเราก็
อ่า
โพกปูนดิบได้เลย อ่าเหมือนเหมือนข้างหลังนะครับเหมือนข้างหลังไงเหมือนข้างหลัง
อ๋อ อ่า
นี่ข้างหลัง
ข้างหลังด้วยเดี๋ยวไปตามไปดูข้างหลังกัน
นี่เราไปตรงนี้
นี่
ก็ใช้เสียมอย่างนี้ ครับนี่นี่อ่าใช่
อันนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จับเสียม
ครับผมแต่นี่เราไม่มีเวลาแล้วก็เขาเรียกว่าภาษาช่างเขาเรียกว่า เสียมดิบ
เสียมดิบ
ก็คืออ่าใช่ไม่ต้องไม่ต้องจับทิ้งไว้เป็นวันสองวัน
อ่า
นะครับ แบบนี้ นะมันก็จะยากหน่อยเพราะว่า ต้องใช้เวลาถ้าเรามีเวลาเราก็จะจับเสียมทิ้งไว้หนึ่งวันวันที่หลังก็มามาฉาบได้
อ่า อ่า อันนี้ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับถ้าจับเสียมดิบ เพราะงั้นต้องจับเสียมทิ้งไว้ก่อน
ใช่ครับใช่
หนึ่งวันให้ให้เสียมแห้งก่อน
อ่าใช่ใช่ เสียงแข็งก่อน
อ่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยอัดเนื้อเนื้อเสาได้
ครับแต่ที่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ปูนมันออกเยอะ
อ่า
เราโป๊ปูนมันหนาเราก็โป๊ก่อนทีละครึ่ง
อ่า โป๊ก่อนทีละครึ่ง
ให้มันแห้งแล้วเราก็โป๊ซ้ำอีก
อ่า
อ่าถ้าเราโป๊ไปหนาปั๊บมันก็จะไหลลงมา
ใช่ใช่ใช่อ๋อโอเค
อ่าครับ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 
ก็ต้องมีวิธีผสมปูนอีก
ใช่ครับใช่แต่ช่างทั่วไปเขาจะผสมปูนหยอกปูน แต่ว่าในกรณีเจ้าของบ้านอยากทำเองอะไรเงี้ย
อ่าเผื่อ เผื่อเจ้าของบ้านทำเองเนี่ยเป็น diy
ครับ
ก็ผสมหมาด
เนี่ยมันหนาเราก็จะโป๊ไปก่อนหนึ่งรอบ
ๆอ่า
ถ้าเกิดว่าเราใส่เลยมันก็จะไหลจะแห้งช้า
อ่า
ครับ ก็เป็นแผลร้าวอย่างเงี้ย ก็จะใช้ปูนพวกตกแต่งผิวบางอย่างนี้นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกรณีอย่างนี้มันคือ
อ่า อ่า
สนิมดุ้งมาแล้ว เนี่ย
อ่า
แล้วก็ เพราะหรือบางคนก็ใช้สว่าน
อ่า
ถ้าบ้านไหนมีสว่านก็ใช้ตะปูคนกรีดกับค้อนเนี่ยค่อยๆตอกเข้าไป
อ่า สกัดมันออกมา
ใช่แล้วก็สกัดออกมาคือ อย่างเงี้ย
อ่า อันนี้ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากจะทำนี่ก็คือแนวทางที่ถูกต้องเลยนะครับ
ใช่ครับใช่สกัดออกมาก่อน
อ่า
เพราะว่าถ้าเราฉาบทับไปเดี๋ยวมันก็นั่นอีกเพราะมัน
อ่า เดี๋ยวก็ลั่นอีก
ใช่
ฉาบทับไปยังไงก็ลั่น ต้องสกัดออกก่อน อ่า นี่ นี่ช่างมืออาชีพเลย
อาชีพช่างเขาจะมืออาชีพอาชีพช่าง
อ่า อาชีพช่างไม่ใช่ช่างมืออาชีพ เหมือนกันอาชีพช่างกับช่างมืออาชีพเหมือนกันครับ
ก็จะเจอปูนเก่าก็จะอันนี้เป็นปูนที่เขาฉาบมา
อ่า
แล้วก็จะเจอปูนเก่า
เจอปูนเก่า
นี่คือปูนก็จะตี อย่างนี้นะอย่างนี้เราก็เรา เนี่ยอย่างนี้เราก็ ฉาบทับได้เลยเพราะเราเอามาออกมาแล้ว
อ่า เอาเนื้อที่แตกร้าวนะ เนื้อผิวออกมาก่อน
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ไอ้คำว่า ล้าวล้าวกับ มันดุ้งมันดุ้งของกระสือเนี่ยคนละอย่างเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าล้าวธรรมดา
อ่า
เราก็เอาขีดโป๊หรือไอ้เกียงโป๊เนี่ยแซะดำร่องแล้วก็ใช้ปูนตกแต่งผิวบาง
อ่า ร้าวเขาเรียกว่าร้าวฉาบ
มาล้าวฉาบครับ
ร้าวฉาบไม่ได้ร้าวถึงเนื้อ
ตกแต่ง ใช่นี่ไม่ใช่ปูนตกแต่งผิวบาง ก็
อ่าปูนตกแต่งผิวบาง
ใช่ใช่มาแต่ง เราก็ ฉาบได้แต่ตอนนี้อย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้เพราะว่าข้างในมันร้าวดุ้งออกมาแล้ว
อ่า อันนี้กรณีนี้มัน
ดุ้ง
มันดุ้งออกมา
ใช่
ก็เหมือนเดิม ทำความสะอาดก็สาดน้ำหน่อย
เพื่อให้ปูนใหม่กับปูนเก่ามันกว่าเพื่อปูนใหม่ปูนเก่ามัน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 เกาะกัน
อ่า
ครับถ้ากรณีอย่างเงี้ยไม่หนามากเราก็สามารถฉาบได้เลย
อ่า ไม่หนามากฉาบได้เลย
แต่อย่างนี้เราต้องปูไว้ก่อน
แต่อย่างนี้มันหนาก็ต้องโบกไว้ก่อน
ใช่
โบกให้ปูนมันเซ็ตตัวก่อน
ใช่ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาซ้ำอีกหนึ่งรอบ
อ่า จริงๆสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะพี่
ได้ครับ มันอยู่ที่เราว่าใช้ปูนอะไรแต่ถ้าแต่อย่างที่บอกอะถ้ามีเวลาเราก็จับเสียมไว้ก่อน
อ่า
เนี่ย แต่ปูนที่ผมใช้นี่มันเป็นปูนพอร์ตแลนด์คือปูนมันเหลือจากเท
อ่า
เราก็เอามาใช้ได้ ปูนกาวอะไรก็ใช้ได้ครับ ในกรณีที่ เจ้าของบ้านไม่ได้จ้างช่างอะไรอยากทำเองพอมีความรู้อยู่บ้างแล้วก็
อ่า
ครับปูนกาวปูนอะไรไม่เหลือเราไม่ต้องไปซื้อ หรือ
ปูน
ปูนกาวปูน
ปูนกาวปูนสำเร็จ
ใช่ได้เหมือนกัน
ได้เลย
นี่นะถ้าถ้ามันถ้าโป๊หนามันก็จะไหลไปเงี้ย
อ่า ถ้าปูนอาจจะไหล
อ่าเราก็โป๊ไปก่อนหนึ่งรอบ
โปให้ปูนเขาเซตตัวก่อนนะครับ
ใช่ โอเค แต่อันนี้มันเป็นปูนเทไงมันก็จะเข้มหน่อย
เนี่ยไอ้ตรงนี้เป็น
อ่า ที่เราสกัดออกเมื่อกี้นี้
สกัดออกเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้มันฉาบ
ครับ
ฉาบผิวนะครับ ก็ฉาบได้เลยไม่ต้องรอปูนแห้ง
ครับ ใช่
ไม่ต้องรอปูนเซตตัวนะครับ
เราก็ อ่า เราก็โป๊ไปได้เลยแล้วเราก็ค่อยมามาปั่นตอนที่มันจะแห้ง
อ่า เดี๋ยวเรามาแต่ง
ใช่เดี๋ยวเรามาแต่งรอบนึง อันนี้เราโป๊ไปก่อน ยัดเข้าไป นี่เราก็จะโป๊บางๆไปก่อน
อ่า นี่ครับ พอปูนเซตตัวสักพักหนึ่ง
เราก็จะเพิ่มปูนเข้าไป
อ่า
ให้มันเต็มเหลี่ยมเสา หรือว่าเต็มในปริมาณที่เราต้องการ
อ่า
มันก็จะไม่ไหลแต่ที่มันเลื่อนนี่ไม่ใช่ปัญหาเราตอนที่เราปาดเราแต่งเราก็ปาดออกเอา แต่จริงๆต้องไม่มันเป็นต้องเป็นปูนฉาบแต่นี่มันปูนฉาบมันไม่มีเราก็อันนี้แก้ขัดไปก่อนใช้ได้เหมือนกัน
ครับ อันนี้เราก็เหมือนกึ่งกึ่ง diy เนี่ย diy เลยแหละ อ่า จริงๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ก็ทำเองได้
ได้ครับ
อ่า
ใช่กลัวลึกก็ใส่ถุงมือ
อ่า
ถุงมือถุงมือยาง
ใส่ถุงมือซะหน่อยกันปูนกัด
ใช่ครับ
อ่า แต่ถ้า ไม่ได้ซีเรียสก็นั่นแหละ ลูกทุ่งไปเลย
ครับเหมือนผมเนี่ย
อืม เนี่ยพอปูนเซ็ตตัวแล้วก็จะเริ่ม ฉาบง่ายขึ้น
ใช่ครับ
อ่า
เพิ่มให้มันเต็ม
อัดไปอัด
ครับใช่ครับ
อัดเสาให้มันเต็ม
เพราะว่า สนิมมันสนิมมันกินเยอะเราก็เลยปูนออกเยอะหน่อย
อ่า
ทำงานตรงนี้นี่ทิ้งไว้ก่อน
อ่า นี่นะครับอัด อัดไปสัก พักหนึ่งเราก็ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ รอปูนเซตอีกรอบหนึ่ง อ่า งานปูนต้องใช้เวลานะครับ อ่านะครับพอ ปูนเริ่มหมาดๆเริ่มเซตตัวแล้วก็จับเสียมนะครับ เสียมดิบ
อ่านี่เทียมดิบภาษาช่างนะ
อ่า
แต่ภาษาหลักการไม่รู้อะไรภาษาช่างเรียกเสียม
นี่นะครับ
เราก็เอาตัวนี้ไว้
อ่า
แต่อันนี้เราก็จะเลิกแต่ง
ส่วนตัวนี้ก็เริ่มแต่งได้เลย
รอให้อีกหนึ่งรอบ
แล้วเมื่อไหร่จะพูดได้
ฟองน้ำต้องมีบอกอ่าเราต้องมีฟองน้ำด้วยสำคัญเวลาเช็ดมือเช็ดอะไร
อ่า ใช้ฟองน้ำนะครับใช้ฟองน้ำ
ครับ ใช่
เก็บงาน
จะต้องมีไว้สำหรับเนี่ยปูนมันกูระเด็นเงี้ยเราก็ต้องมีเช็ด
ให้ด สะอาดสะอ้านนะครับ อ่าพอปูนเซ็ตตัวสักพักหนึ่งฮะช่างก็มาแต่งต่อนะครับ
ครับมาโค้ต่อมาอีกเพราะมันหนามาก
อ่า
ต้นเสาทั้งต้น
เพราะเรากระเทาะออกไปเยอะ
โอเค
แต่งสักพักหนึ่ง
ครับ
รอเซตตัวอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับเดี๋ยวจะเอาเตรียมก่อน
อ่า เดี๋ยวเอา เสียมมาจับ แต่งต่อนะครับ
นี่สำเร็จแล้วเนี่ยสำเร็จแล้ว
นี่ตรงนี้ก็คือ
นี่สำเร็จแล้วทีนี้
เก็บ เรียบๆแล้วครับ
อ่าเราก็เอาฟองน้ำชุบน้ำถ้าฟองน้ำใหม่ๆก็จะดี เช็ดคราบปูนที่เราปั่นขึ้นไปมันก็จะอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใช้รอให้ปูนมันพอมันแห้งมันจะขึ้นคราบอย่างนี้เราก็เอาฟองน้ำสะอาดสะอาดน้ำสะอาด
นี่
ถ้าจะดีน้ำต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับแล้วก็เช็ด ถึงเราจะทาสีใหม่หรืออะไรใหม่เราก็ต้องเช็ดนะครับ
อ่าเช็ดไว้ก่อนเช็ด
ครับเช็ดอ่านี่ครับทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาดก่อน
ร้อยนะครับนี่ อยู่เช็ดที่เราฉาบปูนนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเกิดอันนี้มันเป็นทรายไม่ใช่ทรายปูนฉาบมันก็จะนั่นแล้วเราพอแห้งปุ๊บเราก็ ก่อนทาสีเราก็ดัดเอาดาดทรายมาลูบแล้วมากวาดมากวาดก็ได้ครับให้ให้มันแห้งสนิทก่อนนะครับ
อ่า
ครับนี่มันจะขึ้นเป็นทรายอย่างนี้เราก็ก่อนทาสีแล้วก็ดัดทราย
อ่ากระดาษก่อนทาสีก็กระดาษทรายรูปหน่อย
ลูบหน่อยครับมันก็ไอ้พวกนี้ก็จะร่วงออก
มันก็จะเนียนเนียน
ครับแต่ถ้ามันเป็นปูนฉาบโดยตรงมันก็จะเนียนกว่านี้
อ่าเป็นปูนฉาบจะเนียนแล้วทรายมันละเอียดกว่า
ใช่ครับผม
อ่าโอเคอันนี้ก็จับ
อันนี้เราแบบเอาใช้อุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่เรามี
รอ อ่า
เราไม่ต้องไปซื้อใหม่
ใช้เท่าที่เรามีก่อน
ใช่ครับอันนี้เป็นปูนที่เหลือจากการที่เราใช้งานเทและทรายหยาบจริงๆแล้วก็คือมันใช้ได้ครับไม่ต้องไปซื้อใหม่
อ่า โอเคอันนี้ก็
รอครับรอเหลี่ยมนี่ครับ
รออย่างเดียว อ่า อันนี้แต่งสวยเลยนะพี่
ฮะ
แต่งสวยใช่ไหม
ใช่มันแต่งสวยแล้วแต่ว่าก็ยังแต่งหน้ามีก็ได้หรอกเพราะยังนั่นอยู่
อ่ายัง
แต่เราก็ต้องค่อยๆดึงไปก่อน
ปูนยังช่ำๆอยู่แต่ก็เริ่มแต่งได้แล้ว
อืมใช่มันยังนั่นอยู่มันยัง มันต้องใช้เวลางานปูนมันจำกัดเวลาไม่ได้หรอกบางทีก็เลิกแต่วันบางทีก็เลิกค่ำเห็นไหมล่ะงานปูนบางทีอ่ะ แล้วแต่ งานปูนนี่กะเวลายาก เกียงไม้ก็มาขัดที่นี่ไงพังปกติที่เกียงไม้มันจะดี
อืม
เกียงยางมันจะไม่ดีเราเวลาที่เราปั่นปูน มันดูด
ก็ ฉาบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพรุ่งนี้ จะเป็นยังไง มืดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพรุ่งนี้ สวัสดีครับอ่าทีนี้ก็เช้าแล้วนะครับ มาดูผลงานกัน หลังจากที่เราปั้นมัน ตั้งแต่บ่ายนะครับ เมื่อวานอันนี้ก็ ตอนนี้ก็เช้าแล้วก็ผลงานก็ ปูนแห้งนะครับ อันนี้ก็ ดูดีนะครับ อ่าอันนี้ก็ เป็นการเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็รอ ปูนแห้ง แล้วเดี๋ยวเราก็มาทาสีกันได้นะครับ นี่นะครับ อ่า มีการจับเสียมดิบนะครับก็ สวยงาม เอาไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับเสา รั้วบ้าน เป็นแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เผื่อใครมีปัญหาก็ ทำเองได้ครับ ทำเองได้ไม่ยาก แต่ว่าการ การทำปูนการทำงานปูนต้องใช้เวลานะครับ ใจเย็นๆค่อยๆทำนะครับ เป็นแนวทางให้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ